โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับเดี๋ยวพี่เจจะปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์คลิปแรก 3 คู่จาก 3 ลีกเลยครับเอาที่เวลาเที่ยงคืนกันก่อนนะครับซูเปอร์ลีกของตุรกีกัสเทปจะเปิดบ้านเจอกับอิสตันบูลบาซักเซเฮียอันดับ 6 กัสเทป 40 แต้มเกมล่าสุดลงเล่นในบอลถ้วยเตอร์กิสครับบุกแพ้แทรบซอนสปอร์ 0-2 ตกรอบไปแล้วนะครับตัวหลักก็แอนโทนีเดนนิสมีคู่หน้าเป็นเอเมอร์สันกับโรมูโรคู่หอกชาวบราซิลนะครับเจอกับบาซักเซเฮีย 48 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะกาเซนเทปมา 2-1 แม่แต่ว่าคิวเนียคริสตอฟปิออนเทคกองหน้าชาวโปแลนด์ติดโทษแบนลงไม่ได้นะครับตัวหลักก็มิเกลเครสโปคู่หน้าเป็นอีวานเบอร์ยิชกับยูซุฟซานะครับนัดแรกเจอกันบาซักเซเฮียเปิดบ้านถล่ม 4-1 ก่อนเกมเขามองกัสเทปเหลื่อมนิดๆกับการเล่นในบ้านแม้แต่ว่ากัสเทปนี่ฟอร์มแย่มากนะครับ 11 นัดหลังสุดในลีกไม่ชนะครับเสมอ 6 แล้วแพ้ไปถึง 5 ส่วนบาซักเซเฮียนี่ชนะมา 4 เกมติดยังลุ้นไปถึงอันดับ 3 เพื่อไปยุโรปนะครับดูแล้วน่าวัดใจอิสตันบูลบาซักเซเฮียทีมเยือนครับพี่เจตมองว่าเกมนี้ไม่แพ้แน่ไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขยับไปที่เวลา 01:45 ไปดูเซราอิตาลีนะครับเวโรนาอันดับ 14 จะเปิดบ้านเจอกายารีอันดับ 16 เวโรนา 32 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้โรม่ามา 0-1 นะครับตัวหลักก็องเดดูด้าดาวิดาสกี้มีสุอัดเซอร์เดย์นะครับมอสคิวรากับอามินซายืนกองหน้าในขณะที่กายารี 30 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับฟิโอเรนติน่ามา 1-2 นะครับก็เยอรี่มีหน้าคุมเกมรับมีนิคลัสวิเอล่าซิโตวูลัมบูนะครับกองหน้าเป็นโรเบโตปิกโคลี่กองหน้าตัวเก่งนัดแรกกายารี่เปิดบ้านชนะ 1-0 ตามหน้าเสือเขามองเวโรนาเหลื่อมนิดๆนะครับจะว่าไปยังต้องหนีตกชั้นทั้งคู่นะครับเวโรนา4นัดหลังสุดไม่ชนะใครส่วนกายารี่ก็แพ้มา2เกมติดแย่กับแย่มาเจอกันแต่พี่เจตมองว่าเกรดบอลสูสีมีโอกาสออกเสมอครับซื้อ2มุมวัดใจกายารี่จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อย ปิดท้ายที่เวลา 02:00 ตรงครับเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษลีดส์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอบริสตอลซิตี้ลีด94 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มสโต๊กไป 6-0 ลีดการันตีการเลื่อนชั้นแล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะเป็นแชมป์หรือเปล่าครับก็ดานิเอลฟาเก้ก็น่าจะจัดหนักต่อไปเพราะว่าบรรยากาศเหมือนการฉลองแชมป์ฉลองการเลื่อนชั้นนะครับแบนนันอารอนสันดิฟิดยอนโตมโนซอลมอนแดนเจมโจปิโลเนี่ยแม่นัดที่แล้วยิง 4 ลูกในขณะที่บริสตอลซิตี้67 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ลูตัน 1-3 ถือว่าเสียหายมากในแง่ของการลุ้นจบในท็อป 6 เพื่อไปเพลย์ออฟนะครับมีอามิสเมเมติแม็กเบิร์ดกองหน้านากี้เวลนะครับนัดแรกเสมอ 0-0 ที่บ้านบริสตอลก่อนเกมลีดส์เป็นต่อแม้ว่าลีดจะเลื่อนชั้นไปแล้วแต่อย่างที่เจดบอกไปครับมันเป็นบรรยากาศของการเฉลิมฉลองเลื่อนชั้นต่อเนื่องแล้วเอาจะว่าไปลีดก็ต้องการเป็นแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพส่วนบริสตอลเนี่ยแม่แพ้นัดที่แล้วถือว่าเสียหายครับยังชอบลีดยูไนเต็ดพี่เอ็ดมองว่าจัดเต็มต่อเนื่องจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มนะครับสรุป3คู่คลิปแรกครับชอบไปที่บาซักเซเฮียกายารีและลีดยูไนเต็ดขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย